สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์วิธีสานนกจากริบบิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้ตัดริบบิ้น2เส้น ความยาวเส้นละ 40 เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วให้เราจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นลักษณะแบบนี้ค่ะ เอาขวาทับซ้ายให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ ต่อไปให้เราเอาริบบิ้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เอาริบบิ้นเส้นสีชมพูลอดใต้เส้นสีเหลืองเส้นนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ โค้งมา แล้วก็วนรอบห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ วนกลับมารอบหน้าริบบิ้นเส้นสีเหลืองค่ะ เสร็จแล้วเอาริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ สอดเข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ จับปลายริบบิ้น2ด้านนี้ค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นอีก2ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ จะดึงด้านหนึ่งยาวด้านหนึ่งสั้นแบบนี้นะคะ พอเราดึงริบบิ้นกระชับแล้วริบบิ้นจะออกมาลักษณะแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นด้านนี้จะเป็นลักษณะสอดขัดไว้แล้วนะคะ ริบบิ้นเส้นหน้ายังไม่ได้สอดนะคะ ให้ดึงริบบิ้นเส้นหน้าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใช้คัตเตอร์เจาะรูค่ะ ต่อไปให้เราใช้ริบบิ้นเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องที่เราเจาะไว้ค่ะ ดึงริบบิ้นขึ้นมาให้ตึงค่ะ ต่อไปเราจะทำด้านสั้นนะคะ ด้านนี้คือด้านที่ขัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ยังไม่ได้ขัดนะคะ ให้เราดึงริบบิ้นขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเจาะเป็นช่องนะคะ สอดริบบิ้นเส้นนี้เข้าไปในช่องค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำคอนกค่ะ จะทำด้านยาวนะคะ ให้เอาริบบิ้นเส้นหน้า บิดขึ้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็บีบ เอาริบบิ้นเส้นหลัง พับทบตามมาค่ะ แล้วก็บีบนะคะ ต่อไปให้บิดริบบิ้นเส้นหน้า บิดมาด้านนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เอาริบบิ้นเส้นหลังพับทบกลับมาค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปให้เราพับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ เส้นบน พับลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปริบบิ้นเส้นหลังนะคะ พับลงเหมือนกันค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปริบบิ้นเส้นหน้า พับขึ้นไปค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบวนมาด้านซ้ายค่ะ แล้วก็บีบลงด้านล่างนะคะ แบบนี้ บีบอีกครั้งหนึ่งค่ะ พันไปกับคอนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ จะเห็นช่องนี้ค่ะ เราใช้ริบบิ้นสอดเข้าไปในช่อง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านนี้ พลิกกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พับทบขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบวนมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ บีบวนไปด้านหลัง แล้วก็บีบตรงนี้นะคะ พันมาตรงคอ บีบมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้สอดริบบิ้นลงไปในช่องนี้ค่ะ สอดผ่านลงมาเลยนะคะ ดึงให้กระชับ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะตัดหางนะคะ เราก็ตัดขึ้น ประมาณนี้นะคะ ตัดปีก ตัดปีกอีกด้านหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วให้เราใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลูด ให้ปลายปีกงอนิดนึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ลูดที่หางค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดให้เป็นแฉกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ติดตานะคะ อันนี้เป็นตากิ้งขนาด 4 มิลค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ